โอเคนะคะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะคะอยู่กับมาครับ 1.18 นะครับ ช่วงคลิปนี้เนี่ย เราจะมารีวิวฟาร์มที่เราทำนะคะก็คือ spawn monster เนี่ยนะครับ ว่า มองหน้าฉันซะ ไม่ก็ creeper ระเบิด แต่มันไม่ creeper ระเบิด ระเบิดอะไรนี้ ไม่พังไม่พัง ไม่คือ อยากให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ที่มีปัญหามันก็น่าจะเป็น ไม่ก็ลืมปิดปุ่ม ปิดปุ่มก่อน นี่เป็นฟาร์มชั่วคราวนะฮะ ก็คือ เป็นฟาร์มที่ creeper ยิงไม่ถึงนะฮะหมายถึง skele ยิงไม่ถึง ฟาร์มมันไม่ทำงาน เพราะว่าฟาร์มมันยังอือๆนะฮะ มันก็ จะมีอาการ bug แบบนี้แหละเนาะ อ่ะ นี่นะก็คือ แม่มด นี่ skill ตอนนี้นะคะเราก็จะไปหา วันนี้นะคะเราก็จะไป ไหน วันนี้นะคะเราก็จะไปหาปีกกันนะคะ ก็ให้ดูฟาร์ม skele เฉยๆเนาะ นี่ฮะ ถ้าปล่อยตัวเล็กลงมามันจะได้เลยปะ ปล่อยไม่ได้นี่ มันเป็น จุดแรกอะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหา ว้าว เก็บของมา ของเต็มเลย แล้วเราไปหาปีกกันเลยนะ เก็บของตรงนี้ก่อน เก็บของที่ไม่ได้ใช้ เอา cobblestone มาเยอะๆเลยเพราะว่าเราต้องเอาไปต่อตัวเนาะ โหจะไปกี่บล็อกเชียว500บล็อกชัวร์ บาย ดีเอ็น ก็คือ ดีเอ็นอยู่ไหนอ่ะ เราจำไม่ได้นะคะว่า ดีเอ็นอยู่ไหน Ender Pearl นะฮะ อ่ะ จำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนว่า ใช่ไหม เอาไปดิ อ่ะพานำหน่อย พานำหน่อยเอาแจกเลย นะฮะ สัญลักษณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจ จำได้ว่าเราต้องไปป่าสีขาวใช่ไหม เนี่ยป่าสีขาว เราต้องผ่านป่าสีขาวไปให้ได้ก่อนนะครับ มันก็จะมีอาคาเชียเนาะ อ่ะไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราซื้อพิกัดทำ ประตูเนเธอร์ด้วยเลยหรือกันเนาะ จะได้ไม่ต้องเดินเหนื่อยๆแบบนี้นะฮะ ไม่รู้ผ่านป่าสีขาวยัง ป่าสีขาวก็เยอะเหลือเกิน ทางไหนนะ เราต้องออกจากที่พื้นที่สีขาวก่อนจำได้นะ แล้วมันก็จะเจอป่าอาคาเชียนั่นเองอาคาเชีย นะฮะบาย ไม่สนใจ ไม่สนใจนะฮะ ออกจากพื้นที่ตรงนี้แล้ว โอ้ my god โอ้ นี่ไงที่เราเจอไปใช่ปะ โอ้มันก็ ไม่ของเดี๋ยวเข้ามา อ่ะลองปลาดีกว่ามันไปทางไหน มันบอกตรงไปทางนี้ฮะแล้วก็ตรงไป เชื่อมันเชื่อมัน ลงไปเรื่อยๆเลย นี่ไงเจอป่าอาคาเชียแล้วนะฮะ ต้องตรงไปอีก1,000 บล็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็คือมันจะอยู่แถวๆหมู่บ้าน ABC นั่นเองเนาะ เราต้องขึ้นภูเขานี้ใช่ไหม มันบอกว่าไปตรงนี้แล้วก็ไปนะฮะ เราต้องขึ้นตรงนี้ หาทางขึ้นแป๊บ ไม่ต้องสนใจ monster นะ monster มัน วิ่งตามเราไม่ทันอยู่แล้ว ก็จะมีแต่พวกไอตัว ไปตรงนี้ บินเก่งจังเลย นะ ลงมาดิลงไง ลงมาดิ ว้าว โอ้ my god กับตุก เราต้องตรงไปอีกนะฮะ เราจำได้ว่าประมาณ1,000 บล็อกนะ โอ้ไกลมากเลยนะ1,000 บล็อก เดี๋ยวเราต้องจดพิกัดไว้แล้วเราจะเอาไปหาร8นะฮะแล้วก็ แล้วไม่ต้องมันหนึ่งยิง creeper ยิง creeper ยิง creeper ยิงสิบ้า ยิง creeper ยิง creeper เลยยิง creeper ยิง creeper บอกให้ยิง creeper ไง ยิง creeper ดิ ไม่ยิงก็ไม่ต้องยิง ไปแล้ว นั่นก็คือหมู่บ้าน ABC เนาะ พิกัด 1,200 -781 มันจะอยู่ตรงบ่อน้ำนั่นเองเนาะนี่ ไหนเรามาถูกปะเนี่ย มาถูกไหมเนี่ยที่หมู่บ้านเปล่า อ๋อย้อนกลับไป อ๋อนี่ไงตรงนี้ชัวร์ ใช่ไหมตรงนี้แหละ ตรงนี้นะคะก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงลงไปอีกก่อน ขึ้นทางนี้ไปเนาะ แล้วก็ลงไป แล้วก็เข้าประตูนี้ไป แล้วก็ผ่านตรงนี้ไปนะคะแล้วก็เลี้ยว เอ้ยไม่ใช่เลี้ยวตรงไป แล้วก็จะเจอนะฮะ เดี๋ยวจะพิกัด-775 -775นะฮะ แล้วก็-1258นะฮะเดี๋ยวเอาไปหาร8อีกทีเนาะ ตอนนี้เราไป Nether ก่อน แล้วถ้า warp กลับมาจะทำยังไง ค่า Enderman เพิ่มยากไหมเนี่ย โอ้ยแล้วค่า Enderman เพิ่ม กินอาหารให้พร้อมแป๊บ ใช่เราต้องมองใหม่ หาตัวใหม่นะฮะ วิธีการปั๊ม Enderman นะฮะ นี่ ทำเป็นร่มแบบนี้เลยนะฮะ มองหน้า อีกตัวอยู่ไหนอ่ะ ว้าว อันเรื่องมาเลเวลที่เหลือนี่นะ เลเวล ไหนเด้อสิ อ่ะเจอแล้ว ให้ก็คือ ต่อบล็อกขึ้นไป ฮะ ระวังตกด้วยนะ ต่อบล็อกขึ้นไปเลย ขยายพื้นที่ก่อน เดี๋ยวตกเนาะ ไม่ได้ทำไปไหนเลยเปลืองหินไปเยอะนะเนี่ย เปลืองหินไป1กองแล้วนะ Oh my god เดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ ว้าว อลังการสุดๆนะฮะ อลังการสุดๆนะฮะ15 14 13 12 11 10นะฮะ 5 6 6 5 4 3อ่ะหมด โอเค ทางกลับบ้านก็คือ -1129 แล้วก็พิกัด-4โอ้ ใกล้อยู่นะ เก็บอันนี้ไปปลูกด้วยเลยกัน มันปลูกได้ปะคอร์ทิ ขอบคุณสำหรับ Ender Pearl เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ปีกแล้วนะครับ ก็คือใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะ เพราะว่ามันหายากมากๆนะ แล้วบินได้ไปที่พิกัด 5,600 นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็กลับมาแล้ว ก็จะสารภาพอย่างหนึ่งก็คือลืมกดอาชีพนะฮะ ขอโทษที ลืมกด อาชีพก็เลยไม่เห็นเลยว่าเราได้ปีกนะครับ ไหนมันบินยังไงอ่ะ บินไงเอ่ย น้องใช้กระดาษใช่ไหม ที่เราดูมา มันต้องใช้ gunpowder gunpowder เรามีน้อยนะฮะ ครับกระดาษมาเพิ่มอีกนึง เราเข้ามาเก็บ อันนี้เก็บของแป๊บ ของรกมากๆเลย cobblestone ไม่ได้ใช้นิดเดียวเองอะ เก็บไว้ก่อนเลยกัน อ้าวเก็บของไม่เป็นที่อีกแล้ว เอา gunpowder ออกมา มีแค่นี้ ทำได้สักกี่อันโอ้ได้57อัน ก็ถึงว่าอยู่หนอ เก็บกระดาษไว้เลยกัน เก็บ Ender Pearl ไป แล้วเราลองดูซิว่ามันบินยังไงนะฮะ ไม่รู้ว่าบินเป็นหรือเปล่า อ๋อ อ้ว <laughs> บินไปแล้วบินไปแล้วโอเคทุกคน มันจะมีอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวดู โอเค เห็นไหมมันจะแบบ เราบินไปแล้ว my god วันนี้ แหลกนะ แหลกเหมือนกันนะนี่ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเลยกันนะ เก็บไว้ บินแบบว่ากระดกมากอะตอนนี้ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย